วันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวจันทร์ย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมเวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีราศีกุมธาตุลมพลังของจินตนาการความหวังและการสื่อสารวันนี้ทำอะไรอาจไม่เห็นผลทันทีแต่ต้ององค์ทำด้วยใจเชื่อใจหวังจันทร์ร่วมราหูและเล็งอังคารแรงผลักดันมนตราแห่งคำพูดใช้วันนี้เปิดร้านเปิดตัวสินค้าขายออนไลน์เจรจาธุรกิจโปรโมทแบรนด์เพราะจันทร์ร่วมราหูสร้างภาพลักษณ์ให้คนเชื่อและเล็งอังคารพูดแล้วมีพลังกระตุ้นคนฟังใครทำคอนเทนต์ไลฟ์สดสื่อสารกับคนหมู่มากวันนี้คือวันของคุณ เลขมงคลตามหลักโหร เลขสอง สุขสบาย เลขสี่ เดชบารมี เลขเจ็ด สิริมงคล เลขห้าความมั่นคง เลขแปด เสริมใจ เลขหกผู้ใหญ่เมตตา เลขหนึ่งควรหลีกเลี่ยง ทิศมงคลตะวันตกเฉียงใต้ ใช้พลังจินตนาการเสน่ห์ของคำพูดภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือคุณจะพูดแล้วคนฟังทำแล้วคนซื้อลงแล้วคนเข้าใจ